มาดูต่อกันว่ากระบี่ที่ตั้งอยู่สวยๆนี้คือกระบี่อะไร อันนี้ดีกว่าดูเก่า
แล้ว
ดูโจรสลัดมาก
อันนี้เนี่ย อันเนี้ยจะมีอารมณ์แบบไทยแล้วเพราะเป็นหัวช้างเห็นไหมฮะ
ครับ
แต่ช้างเนี่ยต้องบอกว่าช้างเนี่ยมีหลายยุคนะฮะจนถึง ยุคปัจจุบัน
ครับ
กระบี่ทหารก็ยังเป็นหัวช้างแต่เราต้องดูลักษณะของช้าง
โอ้
นะฮะช้างนี่อันนี้จะช้างชูงวงนี่จะเป็นยุคแรกๆเลย
โอ้โหนี้ ช้างชูงวง
พอหลังๆเนี่ยจะมีช้างแบบงวงสั้นงวงยาวอะไรมาเรื่อยๆนะฮะ
อ่า แต่นี่ช้างชูงวงนะครับ
ครับ อ่า
ช้าง
อันนี้เนี่ยก็คือสมัยรัชกาลที่ห้าจะเป็น คือตามประวัติเนี่ยเป็นของนายทหารเรือชั้นสูงท่านหนึ่ง
ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูใบนี้ก็ยังมาจากเมืองนอกอยู่
ดูใบอ๋อ ยังใช้ใบจากของเขาอยู่
นี่ ใบจากเมืองนอกอยู่ มันมีลาย
โอ้โหฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่งแต่หน้าไทยมากเป็นช้างไทยเลย
ครับ ฝรั่งเลย
นะฮะ ครับก็จะเป็นกระบี่พระราชทานที่เคยเห็นแล้วก็หายาก อีกแบบหนึ่งนอกจากช้างก็จะเป็น
ครับ
ตราคชสีห์เป็นหัวคชสีห์
อืม มีไหมครับของพี่
ผมไม่มีฮะ
ก็หายากนี่เนาะ
ไม่เคย
เคย
เกือบจะได้มีแต่ว่าเป็นของปลอม
อ๋อ
คือต้องระวังหัว
เอาเขาปลอมกันด้วยเหรอครับ
คือก็คือเอากระบี่ฝรั่งเนี่ยแล้วก็มาปลอมหัว
อ๋อ
นะฮะมา
อุ้ย
หรือว่าช้างก็มีของปลอมก็มีต้องดู
โอ้โหเพื่อนๆต้องระวังนะครับ
ฮะ ครับ
ผมก็นึกว่ามีแต่ดาบไทยจะปลอม ดาบนี้ก็ปลอมกับเขาด้วย
<laughs> ปลอม
โอ้สะสม
มีฮะของทุกอย่างมีทั้งของจริงของปลอมก็ต้องดูดีๆครับ
ว้าว พี่โอ๊คดูแลยังไงดีกว่าส่วนตัว อย่างเงี้ย
พวกนี้เขาก็จะมีไอ้พวกผงขัดเงินของเมืองนอกอะ
จริงเหรอครับ
ครับคือส่วนตัว
ครับ
ผมจะพยายามไม่ค่อยขัดจนกว่ามันจะน่าเกลียดจริงๆนะ
แล้วถ้าต้องขัดจริง
ถ้าขัดจริงๆก็ขัดแต่ว่าไม่อยากให้ขัดให้มันขาวใสมันจะดูใหม่ให้เหมือน ดูสะอาดดูแบบไม่ให้สนิมมันกัดกินเข้าไปมากกว่าเดิม
ๆครับ โอ้นี่คือเคล็ดของคนสะสมของเก่าของโบราณนะครับการทำความสะอาดการขัดไม่ได้ขัดจนแจ่ม
ครับอ่า ครับอ่าฮะใช่
อ่า คือขัดให้ยังอยู่ แล้วดูว่าเป็นของเก่าได้
ครับดูของเก่าแล้วสักพักหนึ่งพวกเงินพวกอะไรพวกเนี้ยสักพักหนึ่งก็จะกลับมาดำเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับอ่า
ครับ นี่น่าล่ะถึงดูขลังทุกชิ้นในบ้านพี่โอ๊คเลยนะครับ
ครับ คล้ายๆพวกชุดกาแฟชุดชาเงินจากเมืองนอกอะจากยุโรปก็คือ
อ๋อเนื้อเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันก็คือที่เขาเรียกว่าเป็น
ครับ
silver plate นะฮะครับ
เออ silver plate
พวกถาดเงินพวกอะไรพวกเนี้ยแต่อย่างเงี้ยขัดไม่ได้นี่อันนี้มันเป็นเหล็กเป็นสนิมแต่อันนี้เนี่ยก็คือว่ามีการทำความสะอาดแบบทาน้ำมันอะไรเงี้ยเพื่อว่าไม่ให้มันสนิมมันกัดกินมากกว่าเดิม
ครับ สะสมของเก่าก็จะยากตรงที่เจอของปลอมในรูปแบบที่เหมือนของแท้นี่แหละครับ เขาเล่ากันว่านักสะสมของเก่าต้องเจอของปลอมแน่นอนสักครั้งในชีวิต แต่ถ้าเรามีความรู้และมีโอกาสได้จับของจริงให้มากพอก็ช่วยป้องกันได้เยอะแล้ว เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ